สวัสดีครับ มาพบกับผม Nine Golf English คลิปนี้ขอเสนอคำว่า
Abbreviate.
สะกดว่า
A B B R E V I A T E.
ถ้าเป็นสำเนียงอเมริกันจะออกเสียงว่า
Abbreviate.
แต่ถ้าเป็นสำเนียงอังกฤษหรือบริติชจะออกเสียงว่า
Abbreviate.
เป็นคำสกรรมกริยา คือคำกริยาที่ต้องมีกรรมหรือผู้ถูกกระทำมารับ แปลว่า ย่อ ย่อความ เขียนย่อ ทำให้สั้นลง ลดลง ตัดทอน มาดูประโยคตัวอย่างกันนะครับ
To save typing, many people will abbreviate common words and phrases.
เพื่อที่จะประหยัดในการพิมพ์ หลายๆคนมักจะย่อคำและวลีทั่วๆไปที่รู้ๆกันดีอยู่แล้ว ถ้าเป็น
Abbreviation.
สะกดว่า
A B B R E V I A T I O N.
ถ้าเป็นสำเนียงอเมริกันจะออกเสียงว่า
Abbreviation.
แต่ถ้าเป็นสำเนียงอังกฤษหรือบริติชจะออกเสียงว่า
Abbreviation.
เป็นคำนาม แปลว่า คำย่อ ตัวย่อ อักษรย่อ ชื่อย่อ การย่อ การตัดทอน มาดูประโยคตัวอย่างกันนะครับ
S K U is the abbreviation for Stock Keeping Unit.
เอส เค ยู คือคำย่อสำหรับหน่วยวัดการเก็บรักษาสินค้า ถ้าคุณชอบคลิปนี้และอยากให้ทำคลิปต่อไปอีก ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆ และกดติดตามกันด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ